สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และก็วิชาการควบคุมกระบวนการ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ ผมถือได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแบบที่สุดเลยนะในวิชานี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเรื่องของการสร้าง deviation variable แล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถไปต่อได้แล้วสำหรับสำหรับที่เหลือของวิชานี้นะ เพราะว่ามันจะต้องใช้งานมันให้ได้นะครับซึ่งเจ้าตัว deviation variable เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าอันดับแรกเลยนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยผลตอบสนองของตัวแปร output ของเรานะ มันไม่ได้มีผลมาจากแค่ตัว input เท่านั้น ถูกเปล่านะ input ใส่เข้ามาบาบาบานะ แล้วก็คำนวณออกมา มันไม่ได้มีผลเท่านั้นนะ แต่มันยังเกิดจากค่าเริ่มต้นด้วย ไอตัวค่าเริ่มต้นเนี่ยแหละสำคัญ เพราะเราไม่รู้นะ เนื่องจากว่าเราสนใจการศึกษาผลตอบสนองนะ แล้วก็ระบบควบคุมต่อการต่อตัวแปร input นะ เราสนใจมันนะ รวมทั้งการรบกวนอื่นๆด้วยเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะ เราจะต้องกำจัดผลกระทบของเงื่อนไขเริ่มต้นออกไปให้ได้ก่อนนะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันมี แต่ทีนี้เนี่ยจะทำยังไงถึงจะลดออกไปให้ให้ได้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถที่จะจัดการมันได้เนี่ย มันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันจะผิด เพื่อให้ได้แบบนี้นะ เราจะสมมุติก่อนเลยนะว่าตอนนี้ที่เราพิจารณาเนี่ย มันจะอยู่ในจุดที่เรียกว่า steady state steady state ก็คือในภาวะที่มันนิ่งแล้วนะ ช่วงของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่ยุ่ง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการกับค่าเริ่มต้นอะไรต่างๆได้นะ มันยากเกินไป เราจะต้องสมมุติว่าเงื่อนไขเริ่มต้นอยู่ที่ steady state นะทำให้เราทราบค่าเริ่มต้นของอนุพันธ์ มันจะเป็นศูนย์เสมอ แต่อย่าลืมว่า output เนี่ย ค่าเริ่มต้นของมันไม่ใช่ศูนย์นะครับ ถูกไหม เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่า output เนี่ย มันจะเริ่มที่ค่าค่าใดค่าหนึ่ง สมมุติว่าเราต้องการควบคุมอุณหภูมินะ ให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ตอนนี้มันอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาแล้วนะ เป๊ะๆเลย แต่เราต้องการขยับนะให้เป็น ยี่สิบสี่ ในอีกหนึ่งชั่วโมง ค่าเริ่มต้นเนี่ย มันจะ step จาก ยี่สิบห้า ถูกเป้าของ output อ่ะ ไม่ใช่ step จากศูนย์ หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจนะ แล้วก็เวลาที่คำนวณค่าเริ่มต้นเนี่ย พอใช้ศูนย์ตลอดนะ คุณก็จะผิด เวลาที่คุณโปรแกรมอ่ะ เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ค่าเริ่มต้นให้มันถูกต้อง มันจะต้อง step จาก ยี่สิบห้า ดังนั้นค่าเริ่มต้นของมันคือ ยี่สิบห้า เท่าไหร่ก็คือปัจจุบันที่คุณจะ step ไปอ่ะ มันจะต้องเป็นค่านั้นนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆเลย และก็หลายคนนะ ถ้าเกิดว่าลองไป implement แล้วเนี่ยไม่ work นะ ก็แสดงว่าโปรแกรมของคุณเนี่ยยังมี bug ติดอยู่นั่นเองนะ ตัวค่าเริ่มต้นเนี้ยตรงนี้สำคัญมากที่คุณจะต้องคิดให้ถูก อันนี้คือคอนเซปต์ของ deviation variable นั่นเอง วิธีในการทำนะนะเพื่อที่จะกำจัดค่าเริ่มต้นของตัว output เนี่ยเราจะเอาตัว output เนี่ยมาลบด้วยค่าเริ่มต้นของมันเลย เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่ ก็เป็นตัว y ใหญ่ ทุกคนเห็นนะตัว y ใหญ่ตัวนี้นะ เท่ากับอะไร เท่ากับ output อ่าตัว yt คือ output ที่เวลาใดๆ ลบกับ y ศูนย์ก็คือค่าเริ่มต้น นั่นเองแล้วก็เราก็ใช้ y ใหญ่เนี่ยในการเปลี่ยนให้เป็นลาปาสก็ทำเหมือนเดิมนะ เพราะเรารู้ว่าอะไร เรารู้ว่าค่าเริ่มต้นของ deviation variable เนี่ยมันจะเท่ากับศูนย์ตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้คือ fact นะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะ จากสมการนะเจ้าตัว differential equation นะ สามจุดหนึ่ง เนี่ยนะเป็นสมการในรูปแบบทั่วไป เรามาหาที่ steady state ของมันนะ ก็คือตัวอนุพันธ์เนี่ยเป็นศูนย์หมด มันก็จะเหลือเป็น สามจุดสอง ดังนั้นเอา สามจุดหนึ่ง มาลบกับ สามจุดสอง นะ แล้วก็จะได้ออกมานะ เมื่อเราสมมุติให้ y ใหญ่ t เท่ากับ y ลบ y ศูนย์ แล้วก็ xt นะ x ใหญ่เท่ากับ x เล็กลบกับ x ศูนย์นะ แล้วก็แทนค่ามันลงไป เราก็จะอยู่ในรูปของฟอร์มของลาปาสเหมือนกับที่เราเคยแก้สมการเลยนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ คุณก็ใช้ Laplace transform แยก partial fraction expansion ออกมานะ แล้วก็จัดรูป แล้วก็ invert ออกมา แล้วก็แก้ออกมานะ ก็จะได้ y ใหญ่ออกมานะ แล้วก็บวกกับเทอมของ x นะ ก็แล้วแต่นะว่าจะเป็นอะไร จะเห็นว่าเราสามารถที่จะกลับไปสู่ในเรื่องเดิมที่เราเคยทำมาแล้ว ถูกไหมคุณก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็น y ใหญ่นะครับ เท่ากับอะไร ค่า a นะ ค่า a ทุกตัวที่คุณทำการคิดออกมาโดยการใช้ partial fraction expansion แล้วก็คูณกับ e กำลัง rt r ก็คือรากเนาะ ก็ขึ้นอยู่ว่าว่ารากของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง สมมุติว่ารากไม่ซ้ำแล้วกัน มันก็จะง่ายหน่อย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ ก็คือเจ้าตัว deviation variable เนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะนำลาปาสมาใช้งานได้นั่นเอง นั่นคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำเลยก็คือสร้างตัวแปรตัว deviation variable ขึ้นมาให้สำเร็จก่อน และก็ค่อยทำต่อ เดี๋ยวมาติดตามฮะว่าในตอนที่ สิบสาม เนี่ยนะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของเสถียรภาพจากที่เรามีแล้วนะ เจ้าตัวสมการแล้วนะ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของเสถียรภาพว่าเราจะคิดเสถียรภาพยังไงนะครับ แล้วก็จะไปต่อสำหรับเรื่องของการควบคุมกระบวนการนะ ให้มันสามารถที่จะสร้างตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ได้ในอนาคตเนี่ย คุณจะต้องเข้าใจ detail พวกนี้อีกเยอะมากเลยว่าคุณจะเริ่มสร้างตัวแปรยังไง เดี๋ยวเจอกันครับ